ค่อยเดินไม่ต้องวิ่งลูกเดินเดินมา
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันลื่น
เย่ โอ้โหเดิน โอ้วันนี้มาดูนากันนะคะ พี่พุฒิกับน้องพิมพ์นะคะมาว่านปู่ย่าที่ขอนแก่นนะคะโอ้มันดีใจจังเลยนะ โอ้โห โอ้ดีใจจังเลยนะระวังหล่นนะคะ โอ้ โอ้ ใครจะไปเดินดูนากับพ่อไหมไปไหมพ่อปู่ไหวไหม
บ่
<laughs> บอกว่าปู่ไม่ไหว ขึ้นไปข้างบนอีกไหมโอ้
นะครับ
วันนี้เพื่อนกับน้องพี่มาที่ไหนคะ ที่นา
หน้าขอนแก่น
เอาวันนี้ก่อนไปยืนเพื่อนก่อนวันนี้พี่พุฒิมาเที่ยวขอนแก่นนะครับ มากับปู่นะครับมาดูนานะครับตอนเช้าเลยนะ โอ้โหดีใจได้ดูนาอากาศสดชื่น
พ่อมา พ่อ
โอ้โห โอ้ดูเท้ามันก้มดูไม่ได้ลูกมันสกปรกข้างล่างครับดูแค่นี้พอลูก
แค่นี้พอ
โอ้โหดูสระน้ำนี่นะ
มึงละสิตกได้หรอ
ว้ายระวังหล่นด้วยนะเด็กๆนะ เย้โอ้โหมันดีใจจังเลยนะ โอ้โห โอ้ดีใจจังเลยนะระวังหล่นนะคะ โอ้ โอ้ใครจะไปเดินดูนากับพ่อไหมไปไหมพ่อปู่ไหวไหม
บ่
<laughs> บอกว่าปู่ไม่ไหว
ไม่ไหว
ปู่ว่าปู่ไม่ไหวแล้ววันนี้นะหมูแรง โอ้โหนี่ต้นมะขามใหญ่นะครับ น่าจะอายุเป็น100 ปีเลยนะต้นมะขามต้นนี้นะ ตั้งแต่สมัย ตายาย
ขอดู เนื้อหน่อย
อะไรครับ
อ๋อต้องสูงแหลม
ระวังระวังลูก
ขึ้นไปข้างบนอยู่ในบ้านกันพุทธ มา
ขึ้นข้างบนด้วยนะขึ้นข้างบนกัน
ขึ้นข้างบนนี่พุทธ
มดหรือเปล่าลูกมด
ระวังมดนะลูกนะขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาแล้วเต้นโชว์หน่อย ไม่เป็นไรลูกขี้โคลนนี่เฉยลูก
สวยมากเลย
สวยมากเลยนะคะ โอ้โหเต้นโชว์เพื่อนหน่อยวันนี้ได้มาเที่ยวนานะ
สนุกจังเลย อย่าไปริมเลยนะอย่าไปริม
ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้
ไม่พิมพ์อย่าไปริมนะ
โอ้โหเต้นสวยจังเลย
ไปริมเกินไปนะดูนะดูนะตอนวิ่ง
เต้นสวยจังเลย อากาศสดชื่นเลยนะ โอ้อากาศสดชื่นเลย โอ้โห ชอบไหมครับ ระวังตกนะ อุ้ยมันหล่นข้างล่างเลยนะ
หนูต้องนะพูดหรอก
หล่นข้างล่างเลยนะ
ต้องลงตรงนี้
เอ้ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินจับด้วยโอเค
บันไดด้วยกลัว
เอาขึ้นมาอีกอ่ะ เย้เย้ <laughs> โอ้โห
ไม่อยากพูดให้ฟังก่อน
เนี่ยระวังด้วยนะน้องพิมพ์ระวังด้วยวิ่งระวังดูด้วยเย้ โอ้เจ็บตรงไม้อยู่ในน้ำกันพุทธอันตรายนะคะน้ำนะเยอะนะคะ
ไม่ได้นะครับ
โอ้ย สระน้ำเลยนะไปอยู่กับปู่เลยนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งลูกเดินเดินมา
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันลื่น
เย่ โอ้โหเดินมาเลยนะเอาไป เดินข้ามมานะระวังหล่นนะ
แล้วมาถึงแล้ว มาพิมพ์เดินไปก่อนหยุดหยุด
เดินไปก่อนเลย ไอ้พุทธเดินไปก่อนค่อยๆเดินเดินไปเลยลูกเดินไปเลย โอ้วันนี้มาดูนากันนะคะ พี่พุทธกับน้องพิมพ์นะครับมาว่านปู่ย่าที่ขอนแก่นนะครับ มาดูนา ปู่ย่าที่ปลูกไว้นะครับ มาทางนี้มาทางนี้ลูกไม่ไปทางนู้น จะไปทางไหนทางนู้นเหรอคะ <laughs> เดินกลับมาทางนี้แล้วเดินกลับมาทางนี้ก่อนน้องพิมพ์มา น้องพิมพ์น้องพิมพ์ มาทางนี้เร็ว <laughs> อุ้ยระวังล้มลูกมาไปทางนู้นเลยค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ เดินไปทางนู้นเลย เดินทางนู้นก็ได้ลูก ไม่ต้องวิ่งลูกเดินไปก็ได้ลูกเดินไประวังหล่นระวังตก เดินไปค่อยเดินลูกค่อยๆเดินน้องพิมพ์ระวังหล่นลูก ให้น้องไปก่อนค่อยๆเดิน มันเป็นหญ้าลูกหญ้าเผาเฉยเดินไปได้ลูกไม่เป็นไรเป็นหญ้าเฉยลูก เดินเป็นกองหญ้าค่ะ ในแค่นั้นเอง
ต้องกระโดด
น้องพิมพ์ไม่ต้องวิ่งก็ได้ลูกเดินไปเดินไปไม่ต้องรีบ เดินข้ามไปได้เลยลูกข้ามไปเลย นั่นแหละข้ามไปได้เลยลูกมันเป็นหญ้าเฉยลูก
ยาเผาเหรอ
เดินไปเลยลูกมันเป็นหญ้าเฉยไม่น่าไม่ เดินข้ามไปทางนี้ นะพิมพ์เดินข้ามทางนี้เลย
กลัว อยู่บ้านอ่ะ
<laughs>
อยู่บ้านพิมพ์อ่ะ
กลับไปหาปู่เลยนะ
อยู่บ้าน
มาทางนี้แล้วมาทางนี้ไปเดินกลับทางนู้น เดินกลับไปหาปู่เลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน น้ำพิมพ์เดินก็ได้ดูไม่ต้องวิ่งค่ะ <laughs> ปู่อยู่นู่นปู่อยู่นู่นเลย เดินไปเลยเดินได้เลย <laughs>
ตกแล้วนะ มืดมาหมดแล้ว
ข้าวสวยเลยนะ ข้าวปู่ย่าสวยเลย โอ้โหข้าวสวยมาก ข้าวเขียวชอุ่มเลยนะครับ วันนี้พูดกับน้องพิมพ์มาเที่ยวบ้านปู่ย่านะมาดูนานะ <laughs> ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ มาที่กระท่อม ปลายนา โอ้อันนี้มีต้นกบด้วยนะ ต้นกบ ต้นกบนี้กินได้นะครับเนี่ย นี่กินได้ เนี่ยตอนเด็กๆพ่อพบก็ชอบมากินกับเพื่อนๆ กับน้องๆนะครับเวลามาดำนานะ โอ้ เมล็ดเยอะเลย ดูเมล็ดเยอะเลยต้นกบนะ สมัยนี้เด็กๆคงไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้ต้นกบเยอะเลย นี่ นี่เป็นต้นกบนะครับนี่มันสุกแล้วนะครับถ้าสุกแล้วกินได้ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับ สุก อันนี้เริ่มสุกแล้วก็จะเป็นสี นี่ต้นกบ เม็ดกบ โอ้โห
เต้นใส่ดนตรีเลย
เต้นใส่ดนตรีด้วย โอ้มีเต้นใส่ดนตรีด้วย
เออบักหลาเอ้ย
<laughs> ปู่ก็นั่งยิ้มนะครับเห็นหลานชายมีความสุขไม่ได้นานะโอ้มันเต้นโชว์ด้วย หันหน้าไปทางนี้ให้เพื่อนดูหน่อยโอ้โห หันหน้าให้เพื่อนดูหน่อย ฝากกดติดตามช่อง YouTube พุฒิพริ้มทีวีด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ พี่พุทธกับน้องพิมพ์มาเที่ยว ขอนแก่นนะครับมาดูนาปู่นะครับปู่ย่าที่ขอนแก่นนะวันนี้นะ โอ้ส่วนน้องพิมพ์ก็ทำเป็นเพลงนะพี่พุทธก็เต้นโอ้โหดูนักเต้นเลยนะ เหนื่อยยัง <laughs> โอ้โหเหนื่อยยังคะ เหนื่อยแล้วโอ้ยังไม่เหนื่อยเอาเต้นต่อโอ้โห ยังไม่เหนื่อยนะเต้นต่อนะ
เพลงสวดลาม
ติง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  ติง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 
ไม่
โอเคไม่ โอ้
จุกจิก
<laughs>
ให้น้ำพิมพ์ร้อง
โอเคได้ครับ
พ่อไม่ร้องพ่อขี้เหร่
โอ้ยพ่อขี้เหร่พ่อไม่ร้องนะโอเคครับ
พี่ตีกลองพ่อไม่ร้องเหลือจะตีกลองเหลือจะ ตีกลองได้
โอ้โหมันลำสวยอย่างเลยนะ ไปนะพิมพ์น้องพิมพ์ลงไปเร็ว
ลงมาเร็ว
น้องพิมพ์ลงมาเร็วจะไปแล้วป้า
ค่อยค่อยลงค่อยๆลง
ระวังชนกันนะลูก
เอาขึ้นลงกลับบ้าน
ป้ากลับบ้านแล้วไปแล้ว
ไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่มาใหม่อีกไหม มาเล่นอีกไหม เออไปบ้านก่อนเดี๋ยวก็มาเล่น เดี๋ยวก็มาเล่นต่อ
ไปพี่พุฒิมาไปแล้วลูกป้าปู่เดินเลย
ไปมา
เร็วเร็วเร็วพี่พุฒิน้องพิมพ์ลงแล้วค่อยๆลง พี่พุฒิลงตรงบันไดลูก
ลงตรงไหนครับ
เย่ไปเดินไปหาแม่มิ้งเลย
ไปเลยเก่งจังเลย
ค่อยๆเดินไปหาแม่มิ้งไปหาแม่มิ้งเลยลูกป่ะ
โอ้
<laughs> ระวังรถด้วยนะ
เร็วเร็ว
ไปแล้วโอเคกลับบ้านแล้วนะครับ
ไป ไปโลตัส
อ่ะเดี๋ยวยกเท้าก่อนพี่พุฒิไปขึ้นทางนู้นกับพ่อเลย